โอ้ยฝนตกลิ้นพี่น้อง ฝนตกลิ้น มดมือมดคืนมดกลางเว้นอีกโอ้ย ฝนยังได้มากระดอกกระเดียแท้ ตกมาได้สามมือละ ท่วมเขาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยย่างมาเลาะเบิ่งน้ำมือนี่ ตอนแรงว่าคันแท้หัวบ่ นะครับหน้าดำไปก็เริ่มที่เขียวแล้ว เดี๋ยวฝนหยุดเนี่ยก็สิหว่านปุ๋ยครับ ฝนหยุดนี่ก็สิหว่านปุ๋ย ตอนนี้ก็เริ่มเขียวดำติดแล้วครับ เขียวแล้วเริ่มเขียวแล้ว จริงก็ล่องพื้นไว้ก่อนละ ก็น้ำก็พอดีละ มื้ออื่นถ้ามันแดดคันบ่แดดก็บ่ได้หว่านนะ รอให้อากาศมันดีก่อน จังสิหว่านปุ๋ยครับ คันแท้มันหัวดีดี หูหนูหลายมันเลยหัว บรรยากาศ ฤดูฝนครับ หลังจากทำนาเสร็จ ฝนเบิ่งฟ้าเลยที่พี่น้อง ฟ้ามืดฟ้ามัวอยู่หมดคืนนั่นเลยกลางคืนก็หมดคืนเมื่อคืนนี่ตกหมดคืนมื้อนี้ก็ตกยังหมดมื้อเท่าเย็นนี่ ยังบ่หยุด ฝนยังกระดอกกระเดีย เฮ็ดหน้าหยาบครับปีนี้ เฮ็ดไว้ก็น้ำท่วมเที่ยวสูบแตน้ำ หอยก็หลายหอยเชอรี่กัดเข่าอีกกินเข่า มันนึกว่าเนืดอยู่ เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งน้ำจักหน่อยครับ ติดแล้วครับนี่เริ่มเขียวแล้ว หว่านปุ๋ยปล่อยจักหน่อยก็ ปึดทันแล้วครับนี่ ดำเอาครับจ้างคนดำเอาปีนี้ เจ้าของเมื่อยเอาไว้ อายุหลายแล้ว บ่แม่นเด็กหน่อย เริ่มสิเมื่อยละปีนี้ ครับนี่แหละครับ พอดีครับน้ำครับ พอดีหว่านปุ๋ย รอให้ฝนเซากัน หลังจากบ่ได้ อัปโหลดคลิป มาดนแล้วครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ บ่ได้เข้ามาใน YouTube มื้อนี้ก็ถือโอกาสพักครับมื้อนี้ สองสามมื้อแล้วครับฝนตกตกคัก เป็นอาทิตย์เหรอว่าเป็นสองสามมื้อเหรอเป็นอาทิตย์เหรอ หยุดมื้อหนึ่ง ก็ตกมาอีกพายุก็ได้โอ้ย มันคักซะ นี่ก็ เริ่มติดเริ่มเขียวแล้วครับ เดี๋ยวสิไปอัดน้ำ ปิดน้ำชลประทานบัดนี้ นี่ครับนี่ให้กบขามเนี่ยก็ เริ่มเขียวแล้วครับ เดี๋ยวก็สิหว่านละเดี๋ยวก็สิหว่านปุ๋ยละ ก็มาเลาะเบื้องน้ำครับพี่น้อง ว่านไอ้ดำหน้าแล้ว นี่มาเลาะเบื้องน้ำ น้ำกันแท่หัว ดำหน้าไว้ครับ ฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วครับพี่น้อง มันเป็นอาทิตย์แต่เป็นครึ่งเดือนล่ะ ขึ้นกับมดขึ้นเศร้านี่ก็มดมือเท่าเย็นนี่ว่ามืดฟ้ามั่วไปหมดตลอด เลยมาเลาะเบื้องน้ำกันแท่ครับแท่ขาดบ่ เดี๋ยวอัดน้ำก่อนครับ นี่แหละครับทางมาหน้าก็ได้ ทางมาหน้าก็เป็นทางคอนกรีตได้พี่น้อง บ่ธรรมดาได้ นี่แหละครับ หน้าก็ติดคอนกรีตน้ำคลองก็เริ่มลดแล้วครับพี่น้องดีแล้วอย่ามาหลายๆ เทิงฝนเทิงน้ำชลประทานก็โอ้ หลายโพดท่วมเขา ปิดน้ำก่อนครับ น้ำสิท่วมเขา ที่ผมเปิดน้ำไว้ปิดจังหวัดก่อน แล้วไหลถัดๆอยู่ ปิดซะก่อนเอาละพอละ นี่ครับท่อมันอยู่นี่ ปิดไว้ป่ะนี่เพื่อยังได้มาเปิดเอาป่ะนี่ ที่น้ำชลประทานครับ น้ำชลประทานไหลมาจากเขื่อนลำปาว ช่วงนี้น้ำหน่อยจักหน่อย คนมีบอกที่ว่าน้ำท่วมเขาให้ปิดลง ลดลงเขาเลยลด ปิดน้ำก่อนครับ ปิดท่อก่อน คือสิอยู่อยู่หรอกติ ปิดแล้วครับคือสิบไหลดอกมัน เอาอ่อนลงแล้ว โอเคสิกลับลงเมื่อแล้วครับบัดนี้พี่น้อง ดูฝนครับดูทำหน้า จะ ว่านแล้วหมดแล้วผู้ว่านก็ได้ผมก็ดำแล้วละ เริ่มเขียวละ ฝนก็เริ่มไปปล่อยแล้วครับฝนเริ่มลงมาอีกแล้ว เดี๋ยวสิกลับลงไป บ้านสวนบ้านไปเอา อาหารให้ปลาอาหารให้กบครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ